ครับผม jam aromdee นะครับ วันนี้เราจะมาดูการปลูกกล้วยให้ได้ผลดีนะครับ ปัจจัยสำคัญก็ยังเป็นที่น้ำนะครับ น้ำคือสิ่งสำคัญสำหรับสิ่งมีชีวิต เพราะฉะนั้นการที่เราจะปลูกกล้วยให้ได้ผลดีลูกใหญ่ลูกโตตลอดทั้งปีนะครับ ต้องยืนยันนะครับ กล้วยยังเป็นพืชที่ต้องการน้ำค่อนข้างเยอะในการเจริญเติบโตนะครับ เพราะว่าลำต้นของกล้วยทั้งหมดเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำประมาณ 70% เพราะฉะนั้นขาดน้ำเมื่อไหร่เป็นอันว่ากล้วยไปไม่รอดนะครับ อาจจะเกิดอาการ คอหักลงมา เพราะว่าน้ำไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะปลูกกล้วยเป็นอาชีพ ต้องคิดถึงแหล่งน้ำในหน้าแล้งด้วยนะครับ ว่ามีเพียงพอไหมอาจจะไม่ต้องเยอะครับ แต่ต้องให้บ่อยๆ อย่างบ้านผมใช้น้ำประปาก็ยังสามารถที่จะเอาชีวิตรอดไปได้สำหรับหน้าแล้งนะครับสำหรับกล้วย 5 ไร่ เพราะฉะนั้นยืนยันครับผลผลิตจะดีหรือไม่ให้มองที่เรื่องน้ำ 70% แล้วก็ปุ๋ยเป็นลำดับรองลงมานะครับ เพราะว่ากล้วยเนี่ยอย่างน้อยก็หากินเก่งครับรากหากินอยู่ตามหน้าดิน เพราะฉะนั้นปุ๋ยเคมีก็ใช้ได้ครับเพียงแต่ว่า ใช้ร่วมกับน้ำหมักนะครับ การใช้ปุ๋ยเคมีเราใส่แล้วเราก็จะต้องมีน้ำถ้าใส่แล้วไม่มีน้ำมันก็แทบจะไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้น การปลูกกล้วยปัจจัยหลักเลยที่จะทำให้ได้ประสบความสำเร็จก็คือ 1 ต้องมีน้ำให้กล้วยทั้งปีนะครับ ยืนยันครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม หรืออะไรไม่ต้องมากครับ แต่ว่าต้องมีทั้งปีนะครับ พอสมควรเลยละเพราะฉะนั้นลูกจะไม่ใหญ่ไม่อวบ แล้วน้ำหนักหวีกล้วยก็จะไม่ได้เกิดอาการลูกหวีกล้วยลีบ ซึ่งมันจะเป็นกล้วยเหมาขายไม่ได้ราคาพ่อค้าไปดูเห็นกล้วยปุ๊บก็เนี่ย คือจะเดินออกมาซะเลยก็จะน่าเกลียดครับ ก็หันหน้าหันหลังอยู่อย่างนั้น คือไม่อยากได้สำหรับกล้วยที่มันลูกเล็กๆรีบๆ มันขายไม่ได้ราคา เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะปลูกกล้วย มองหาแหล่งน้ำนะครับ ยอมเสียพื้นที่เอาไว้เยอะๆเลยครับ มีน้ำมีกล้วย มีเงินครับ ยืนยันครับ วันนี้ jam aromdee สวัสดีครับ